รักมีประเด็นจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม สิบดาบพลังงานของคนธาตุลม อัศวินถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนที่จิตใจดีมองโลกในแง่ดีนะคะ ผ่านประสบการณ์ผ่านเรื่องราว ผ่านบททดสอบของชีวิตมาค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางพอสมควรนะคะ จิตใจหนักแน่นมั่นคง สู้ไม่ถอย โฟกัสที่เป้าหมายในชีวิต ซื่อตรงจริงใจ แล้วก็เด็ดขาดนะคะ สิบดาบที่ขึ้นมาก็คือเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่คุณผ่านเข้ามาที่ทำร้ายหัวใจคุณที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ แต่ว่า Judgment นะคะ เป็นเรื่องราวที่คุณผ่านมาแล้วนะคะ หรือว่าคุณจะพบเจออีกยังไงก็ตาม คุณจะสามารถรับมือได้นะคะ เพราะแนวคิดหรือว่า mindset ของคุณก็คือการปล่อยวาง การเข้าใจสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นบทเรียนของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้เขาจะเป็นใคร เก้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สิบไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน ห้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่มีความคล้ายกันมากๆนะคะ คุณมีสิบดาบ เขามีเก้าดาบ ต่างคนต่างผิดหวัง ต่างคนต่างเสียใจ คุณนอนจมกองดาบ รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ ท้อแท้ สิ้นหวังนะคะ เจ็บปวดมากๆกับความรู้สึกที่เป็นอยู่ ของเขามีเก้าดาบ กินไม่ได้นอนไม่หลับ มีความเครียดว้าวุ่นกังวลใจคิดมากนะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ คนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง แม้ว่ายังไม่ได้ take action หรือว่าลงมือทำอะไร แต่ก็เป็นพลังงานของการยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนใจ หัวใจยังเป็นดวงเดิมเนาะ ของเขามีห้าถ้วยนะคะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวังในเรื่องราวที่ผ่านมากับความผิดพลาดก่อนหน้านี้ สิบไม้นะคะ ความพยายามความอดทน แม้จะพบเจออะไรมาก็ตามนะคะ เขาจะสู้ต่อ เขาจะไปต่อ พลังงานของหนึ่งดาบของคุณก็คือการสู้จนกว่าจะชนะ สู้จนกว่าจะประสบความสำเร็จ เป็นพลังงานของคนที่สู้ไม่ถอยไม่ถอดใจทั้งคู่ แล้วก็มีความเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาทั้งคู่นะคะ สี่ไม้นะคะ รักที่มั่นคงรักจริงใจ เป็นพลังงานของคู่ที่มีประเด็นกันนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหามีประเด็นแต่ก็เหมือนกับยังคงรู้สึกดีต่อกันอยู่ มีความหวังดี มีความปรารถนาดี แล้วก็ยังคงมีความห่วงใยให้ต่อกันอยู่นะคะ เรามาดูกันต่อว่าคุณกับเขานะคะ คนที่มีประเด็นกันอยู่ในตอนนี้ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันเร็วๆนี้ไหมนะคะ เร็วๆนี้คุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม The Lover นะคะ ความรักนะคะ พรหมลิขิต ความสับสนนะคะ เงื่อนไขในหัวใจที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ อยู่ในช่วงของกำลังพบเจอกำลังอยู่ในช่วงของการมีประเด็นกันนะคะ หากว่ารักมีประเด็นเนาะ เป็นพลังงานของต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทบทวนนะคะ ยังไม่มีใครปล่อยวางเรื่องราวความรักที่มีต่อกันได้นะคะ หนึ่งไม้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกันนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ความเหงาความเศร้านะคะ ความคิดถึงการนึกถึงนะคะ เรื่องราวช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกัน จะนำพานะคะ ความเหงาจะนำพาให้คนทั้งคู่นะคะ ได้กลับมาเคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ The Sun นะคะ ค่อนข้างชัดเจนมากๆเนาะว่ามีเกณฑ์มากๆว่าคุณทั้งคู่นะคะ ว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณทั้งคู่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ความเหงาความรักที่ยังคงมีในหัวใจ จะนำพาให้คุณทั้งคู่นะคะ หันหน้ามาพูดคุยมาเคลียร์ใจกัน Hangman นะคะ สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ แม้ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุย แต่ก็เป็น Hangman เนาะ เป็นช่วงที่มีปัญหา มีประเด็น แล้วก็ต่างคนต่างยังคงคิดถึงกันและกัน วนเวียนนะคะ ความคิดตอนนี้นะคะ ยังคงวนเวียนอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของกันและกัน การมีกันและกัน การไม่มีกันและกัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะ เป็นพลังงานของคนที่คิดวนไปวนมาแล้วก็ยังไม่ มูฟออน จากกันนะคะ พลังงานของ The Lover ใบนี้นะคะ ยังคงมีความรักแล้วก็หมายถึงว่ายังคงคิดยังคงทบทวนเกี่ยวกับทางออกของปัญหาที่กำลังพบเจออยู่ในตอนนี้เหมือนกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ รักที่มีประเด็นนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม ได้กลับมาพูดมาคุยเปิดใจกันไหม มีเกณฑ์มากๆนะคะ ว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกันนะคะ ความรักที่มีอยู่ในหัวใจ ความคิดถึง ความเหงา ความเศร้านะคะ แล้วก็หัวใจที่ยังคงตัดกันไม่ขาด จะทำให้คุณทั้งคู่ได้หันหน้ามาพูดมาคุยแล้วก็มาเคลียร์ใจกันเร็วๆนี้นะคะ